เอาละครับ ตอนนี้เราก็รอเวลาเกิดของบอสแฟนโทมอนนะครับ ซึ่งจะเหลือเวลาอีก 2 นาทีใน Channel 3นะครับ การเกิดของบอสแฟนโทมอนเนี่ยก็จะเกิดเป็น Channel นะครับ เนื่องจากว่าผู้เล่นที่เล่นอยู่ในเกมนี้นะครับ เขาจะวางเวลาทัวร์ไว้นะครับ ก็จะเกิดเป็นรอบๆนะครับ แล้วก็จะไล่ตีเป็น Channel ไปนะครับ ตอนนี้จะเริ่มต้นที่ Channel 3 นะครับ โดย quest เราเนี่ยก็ต้องกำจัดด้วย 1 ตัวนะครับ ทีเนี้ยเราไม่ได้กำจัดแล้วหนีนะ เราก็กำจัดปุ๊บแล้วก็จะวิ่งทัวร์ตามเขาด้วยนะ ก็คือ ตีไปหมดเลย 3 4 แนวทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เราตี 4 ตัวเสร็จเราก็จะไปทำ quest ต่อนะ คือการตีพวกนี้เนี่ยสามารถเก็บกล่องได้นะครับ เผื่อใครที่อยากจะมาตีทัวร์อะไรพวกนี้เพื่อเก็บกล่องในอนาคตก็สามารถเก็บได้ นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะเจอเพื่อนไหมนะครับ ส่วนตอนนี้แลมอนก็กำลังจะเกิดนะครับ แลมอนก็คือจุดที่เราทำ quest ก่อนหน้านี้ตรงมุมบริเวณมุมซ้ายล่างถูกไหม คือเขาก็จะตีแลมอนก่อนที่จะมาถึงแฟนโทมอนของเรานะครับ คือจริงๆอ่ะเราจะไปตีแลมอนกับเขาก็ได้ แต่กลัววิ่งมาไม่ทันหรือหลุดอะไรบางอย่างเดี๋ยว quest ไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าถ้าพลาดตัวนี้ไปเนี่ย อีก2ชั่วโมง เอ้ย อีก1ชั่วโมงใช่นะ ถึงจะมาตีกับเขาเนี่ยนะครับ ฉะนั้นเราก็รอตีตรงนี้เลยดีกว่าให้มันจบนะครับ รอให้มันจบเลย ตอนนี้เราเจอเบลซิเบมอน Awaken 1ตัวด้านซ้าย เฮ้ย ตอนนี้แลมอนตายแล้ว ทีนี้แลมอนตายแล้วเนี่ยเขาหน้ากำลังจะวิ่งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าจะมีเพื่อนคนไหนวิ่งมาเป็นคนแรกนะครับ มันจะต้องมีคนมาเดี๋ยวคอยดูนะ มาแล้วครับเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์ โอเมกามอนกับของเขานะครับ แล้วก็ คนเดียวเหรอ มาแล้วนะครับ AOA OX ซูซาชิน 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 ซูซาชินอีกแล้วนะครับ แล้วก็ AO นะครับ อ่ะ ผมปิดมอนเพื่อป้องกันการ lag นะครับ แล้วก็ป้องกันการหลุดด้วย เอาละ มันใกล้จะเกิดในอีก 30 วินาทีข้างหน้าแล้วนะครับ เราก็แค่ร่วมตีกับเขาเพื่อให้ quest เสร็จเท่านั้นเองนะครับ เอาละเริ่มต้นที่ Channel 3 แฟนโทมอน มาแล้วครับ เกิดแล้ว แฟนโท เอาละ ulti ไปเลย Zero Arm ตูม F2 ปับโอ้โห damage เราอันดับ 2 นะครับ ทีนี้เราแนว 3 ตายปุ๊บ quest เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมเราจะไปส่งได้นะ แต่เดี๋ยวค่อยส่ง ไป Channel 2 ต่อนะครับ Channel 2 ก็จะเกิด เร็วๆนี้นะครับ เร็วๆนี้เร็วๆนี้ไม่เกิน 1 นาที ดูกล่องก่อนแล้วนี่เห็นไหมเราจะได้กล่องชิบูย่า reward box นะครับ เดี๋ยวค่อยกดออกมาว่ามันจะได้ของที่ต้องการหรือเปล่า ถ้าเป็นของเกลือก็จะเป็นพวก monster card นะครับ อ่ะ channel 2นะครับ ulti ผมรีมาไม่ทันว่ะ จะเกิดในอีกเร็วๆนี้ได้ละ เอาละ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1เอ๊ะนับผิดนี่ว่ะ เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วครับแฟนโท ulti ผมรีไม่ทันนะ ใช้ F2 F1 ไปก่อนนะครับ damage น่าจะสู้เขาไม่ได้แน่นอน ตอนนี้ ตอนนี้หล่นไปที่4นะครับหล่นไปที่4แล้วไป Channel 1นะครับ ตอนนี้มีคนตีอยู่ประมาณเกือบ10คนนะครับเกือบ10คน เอาละเราจะ ulti Zero Arm ไม่ได้นะครับเอ้ยไม่ใช่ Zero Arm สิ Base of Heaven ดาบแห่งสวรรค์นั่นเอง quest เราขึ้นสีแดงแล้วรอส่งอยู่เห็นไหมแต่เราติดทัวร์นะขอตีก่อนเดี๋ยวไปส่ง quest คือโอกาสแบบนี้มันนานๆ1 ชั่วโมงมันเกิดทีไงก็ต้องตีให้มันสนุกก่อน มาแล้วครับ แฟนโทตัวที่3ครับแนว1ปื๊บปื๊บ damage ผมเข้า 900,000 นะครับ F3 อุ้ยที่2อีกแล้วนะครับอุ้ยที่1แรงเกินต่อไป channel สุดท้ายนะครับ เสร็จจากตัวนี้เราก็จะไปส่ง quest แล้วก็เดินต่อนะครับว่าจะจบ map ชิบูย่าเลยหรือเปล่า ครับตัวสุดท้ายมาแล้วครับ F1 ปึ๊บ โอเคจบด้วยอันดับ3นะครับก็หมด สำหรับแฟนโทแล้วเดี๋ยวเราจะส่งทัวร์ต่อเลยนะครับ ไม่ใช่ส่งทัวร์ส่ง quest ทีนี้ quest เราก็เสร็จนะครับส่งที่สมุน แวมเดย์นะครับพิโคเดวิมอนนะครับ นี้แฟนโทเกิด quest นะครับ เอาละ ให้เราไปคุยที่เมทัลเกรมอน เฮ้ย quest อยู่ไหนอยู่ที่ easy คุยกับไทจิ เอ้ยหดล่างแล้วเหรอเหลืออากูมอนแล้วอ่ะ แสดงว่าเตรียมตัวเดินทางแล้วนะถ้ามันหดล่างแบบนี้เฮ้ยไปโตเกียว โตเกียวทาวเวอร์ มาแล้วไป let's go โตเกียวทาวเวอร์นะครับแบบต่อไปของเรา เดี๋ยวเราต้องเดินไปทางไหนจุด warp อยู่ด้านบนขวานะครับก็ warp ไปทางขวาพอดี map ต่อไปเราจะได้พ้นชิบูย่าแล้วสินะ นี่โตเกียวทาวเวอร์ เฮ้ย เจอมีมี่กับโซล่าว่ะ แสดงว่าสองคนนี้มันมาที่นี่เหรอ แยกกันมาแน่เลย นี่นะครับก็ถึงจุดโตเกียวทาวเวอร์แล้วครับ map นี้จะเป็นอย่างไรต่อไปต้องรอติดตามนะครับ